4 ประตูเข้าใหม่แล้วราคาโดนใจ 529,000 บาทกับ Isuzu D-Max ปี 2021 จะเป็นรุ่นไหน ไปดูกัน สวัสดีครับมาพบกับเซลฟิวเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เป็นเดือนธันวาคมนะครับผมใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับผมก็ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านนะครับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับเฮงๆรวยนะครับผมออกรถที่นี่รวยทุกคนนะครับผมอ่ะวันนี้มาพบกับเซลฟิวนะครับผมวันนี้พามาดูรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยเอามาถึงก็เอามารีวิวเลยนะบอกเลยว่ารถคันนี้ปี 21 นะเป็น Isuzu นะแบรนด์หลักด้วยนะครับ4ประตูเกียร์ธรรมดาบอกเลยรถเข้าศูนย์ตรงรถบ้านแท้รถมือเดียวนะครับมาดูกันว่าเป็นรุ่นไหนเป็นรุ่นนี้เลย Isuzu D-Max 1.9 Hi-Lander ตัวสูงนะตัว Z นะครับเกียร์ธรรมดาปี 2021 สีขาวมุกเดิมโรงงานที่สวยอย่างนี้เลยนะกระจังหน้าโครเมียมอย่างนี้เนาะที่สวยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะครับมีให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับโฉมแบบนี้หล่อๆเลยนะลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะได้ 650,000เลยที่อื่นเขาขายกัน 600,000 กว่าแต่ว่าผมไม่ขายราคานั้นอยู่แล้วนะครับมาดูกันนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับปัดเงาที่สวยอย่างนี้เลยนะได้ล้อแม็กตัวใหม่นะครับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง Hi-Lander ตรงรุ่นเนาะคิ้วกันศาสตร์ฟรีติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้มือจับเป็นโครเมียมแล้วอย่างนี้เลยนะครับด้านท้ายของเขานะครับผมไฟเลี้ยวเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะ Isuzu รุ่นนี้กันชนท้ายนะครับมากับตัวรถอย่างนี้เลยนะครับตัว Z ตรงรุ่นนะกล้องถอยหลังมีให้ นี่มาดูนะครับ liner สวยๆเดิมๆนะครับบอกเลยว่าสภาพใช้งานน้อยมากนะครับ นี่เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะครับคันนี้บอกเลยนะครับบอกเลยรอบคันเนี่ยไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนนะครับรับประกันให้นะครับคันนี้สวยกิ๊บบอกเลย เดี๋ยวพี่พาไปดูออปชั่นภายในว่ามีอะไรมาให้บ้างไปดูกัน ครับผมมาอยู่ที่ภายในตัวรถของเจ้า Isuzu D-Max คันนี้เรียบร้อยแล้วนะเบาะหนังนะครับผมจากเดิมโรงงานเลยนะนี่แบบนี้เลยนะครับเบาะกระชับทรงสปอร์ตที่สวยนะลูกค้ากระจกไฟฟ้ารอบคันกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วลูกค้า scuff plate ด้านข้างมีให้นะครับขออนุญาตขึ้นไปด้านบนนี่มือจับนะครับเวลาขึ้นมีให้เนาะบางรุ่นไม่มีนะปั๊บอย่างนี้เลยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเหมือนเดิมนะครับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างเลยนะครับผมบลูทูธนะครับFM AM อะไรได้หมดเลยนะครับ AUX อะไรมีให้ครบเนาะแอร์เย็นเพลงเพราะเหมือนเดิมนะครับเกียร์6 speed นะลูกค้าให้มามีช่องเสียบ USB ให้นะ Power Outlet นะครับตัวนี้มีกล้องบันทึกให้มานะค่าเดิมไม่ได้ออกเนาะนี้เลยนะครับเบรกมือแบบ manual นะครับประมาณนี้นะครับพวงมาลัยแบบ multifunction มีระบบ cruise control พวงมาลัยหุ้มหนังนะลูกค้าอย่างนี้เลยนะครับนี่ช่องใส่แว่นนะ ไฟส่องสว่างนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์ 400,000 โลตกใจดีครับว่าทำไมเลขไมล์เยอะทำไมรถปี 2021 คันนี้นะครับเจ้าของเดิมเป็นเซลล์นะครับผมแต่รถเข้าศูนย์ตรงนะลูกค้านะเปลี่ยนอะไรทุกอย่างนะครับผมเลยขายราคานี้แต่ว่าราคาไปฟังท้ายคลิปบอกเลยว่าราคาเราๆมากๆใครได้คันนี้ไปก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาถึงไมล์จะเยอะแต่เข้าศูนย์ตรงเช็คระยะตรงทุกอย่างนะครับวันนั้นนะครับไปขับมาจากอำนาจเจริญนะครับผมก็เหยียบมา105 106นิ่งกริบนะครับเครื่องยนต์โอ้โหวิ่งดีมากๆเลยลูกค้านะบอกเลยนะครับและ Isuzu ทนทานในเรื่องของการใช้งานอยู่แล้วนะครับผมบางคันวิ่งล้านกิโลก็มีนะครับผมก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม Isuzu D-Max ก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวฟิวพาไปดูผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมแถว 2 ว่านั่งสะดวกสบายแค่ไหน อ่ะนี่ผู้โดยสารแถวหลังนะครับก็โอเคเลยนะครับมีแอร์หลังให้ด้วยลูกค้านี่เย็นฉ่ำเลยที่พักแขนนะครับมีที่วางแก้วให้2จุดตัวนี้ที่ห้อยของเนาะก็ใส่คาร์ซีทเด็กได้นะก็ประมาณนี้เลยครับก็สวยกริบเลยภายในก็คือเอามาไงก็เอามาอย่างนี้เลยนะยังไม่ได้บิ้วอะไรเลยลูกค้าแบบนี้เลยครับก็คือรถสวยมากๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูโครงสร้างหลักเจ้า Isuzu คันนี้ว่าชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำมาไหมไปดูกัน มาเดี๋ยวฟิวพาไปดูโครงสร้างหลัก Isuzu คันนี้บอกเลยว่าสวยกริบทุกจุดทุกซอกทุกมุม นี่นะครับเดิมๆนะครับเม็ดเดิมทุกจุดทุกมุมเลยนะครับผมคันนี้ นี่ครับสครับเพจด้านข้างอะไรสติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบเลยนะลูกค้านะบอกเลย นี่เสาบีนะครับมาดู นี่นะครับสวยกริบนะครับลูกค้า อย่างนี้เลยนะครับ เรารับประกันโครงสร้างหลักให้ 100% อยู่แล้วนะครับนี่มาดูกันชนท้ายมีชนมาไหมนะครับเม็ดเดิมทุกจุดนะลูกค้าก็คือใครได้ไปคันนี้คุ้มค่านะครับ นี่ นะครับ ถึงเลขไมล์เยอะๆนะครับผมแต่สภาพน้องก็คือสวยมากนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาเป็นเซลล์เนาะก็ธรรมดานะครับแต่ว่าเขาก็ดูแลรถดีนะครับเข้าศูนย์เช็คระยะอะไรเปลี่ยนลงอะไรตามระยะของศูนย์ที่เปลี่ยนให้เลยนะครับผม ทุกคนไม่ต้องห่วงว่ารถจะมีปัญหาไหมไม่เยอะขนาดนี้ไม่400,000เหมือนกันเนี่ยผมขายไปแล้วลูกค้า Isuzu นี่แหละนะครับปีใหม่กว่านี้นะครับผมไม่ 3-4 แสนอ่ะผมขายมาแล้วนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับผมบอกว่าคันนี้อยู่ไม่นานบอกเลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นี่ห้องเครื่องนะครับก็เป็นเครื่อง DDI นะครับผม 1.9 นะครับนี่นะครับฝากระโปรงคานนงคานหน้าเดิมทุกจุดเลยนะครับผมระบบเบรก ABS มีให้ครบทุกอย่างลูกค้านะเครื่องแห้งๆเดิมๆไม่มีเยิ้มแน่นอนนะครับ พอรถเข้าศูนย์ตรงเช็คระยะตรงนี่แผ่นเพจลูกค้าใครอยากเข้ามาดูรถสามารถมาดูได้เลยนะครับผมรีบมาดูเลยนะก่อนจะเสียใจนะครับ คันนี้นะครับที่อื่นเขาขายกันเกือบ 600,000 เนาะ 600,000 ก็มีนะครับแต่ว่าวันนี้เอาโปรพิเศษให้เลยนะครับต้อนรับปีใหม่ก็ราคานี้ก็คือสุดเร้าใจเลยนะครับผม 529,000 บาทถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อเงินสดได้นะครับผมแต่ว่าก็ซื้อเงินสดเดือนนี้นะก็ไม่มี VAT แต่ปีหน้าไม่รู้นะครับนะครับแต่ว่าเดือนนี้จัดโปรโมชั่นให้ไม่มี VAT 7% นะครับผมคันนี้นะครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์นะครับไปทำทุนต่อได้นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 650,000 นะก็เหลือเงินเยอะเลยนะครับเกือบแสนเลยลูกค้าใครอยากได้เงินทำทุนก็สามารถมาจัดคันนี้ได้นะครับผมหรือใครจะซื้อเงินสดก็มาดูได้นะครับมาทดลองขับมาดูรถก่อนนะครับค่อยต่อรองราคานะครับแต่ว่าราคาเนี้ยผมตั้งถูกแล้วนะลูกค้าอ่ะก่อนออกไปเนี่ยเราก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกอย่างนะครับผมก็ดูแลที่ศูนย์ Nissan นะครับมีช่างเนาะเช็คอะไรให้ทุกอย่างเลยนะครับก่อนออกไปนะครับมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถ้าฟิล์มชำรุดเดี๋ยวติดให้ใหม่รอบคันนะลูกค้าดูแลกันนะครับบริการหลังการขายเราก็จะมีศูนย์สีรองรับนะครับถ้ามีประกันเนาะสามารถเข้าศูนย์สีเราได้นะครับผมก็สามารถมาให้เราดูแลได้เลยนะลูกค้านะมาสำหรับวันนี้ฟิวก็ฝากไว้ด้วยกับ Isuzu D-Max 1.9 Hi-LANDER ตัว Z นะครับเกียร์ธรรมดาปี 2021 คันนี้นะครับผมก็สีขาวมุกเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับผมใครสนใจก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยเบอร์โทร 0644494803 หรือช่องทางแฟนเพจที่ขึ้นให้ด้านหน้านี้นะครับผมก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ดีออโต้ยูสคาร์ by สยาม Nissan อุบลสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนอีกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ